สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมดไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอนราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ผมนะนิจิคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีเลยนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันรีวิวเซนคูนั่นเองนะครับ เพราะว่าเนี่ยหลังจากที่ ID 2 เราเปิดมาได้แล้วนั่นเองวันนี้ก็ขอเวลาปั้นไปพักหนึ่งแล้วก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับมารีวิวให้ดูกันนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับเซนคูเป็นเกียร์พื้นฐานแล้วกันนะครับไม่ถึงกับเกียร์ฟรีแต่เป็นเกียร์พื้นฐานที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะใส่ตามได้นั่นเองนะครับผมเนาะมาแบบเป็นพื้นฐานก่อนเลยนะครับผมนะในวันนี้โอเคเซนคูครับเป็นว่องไวธาตุไฟนะครับได้ buff มาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า buff แล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับความสามารถเป็นออกปฏิบัติการไหวพริบเนาะเป็นใบไหวพริบคล้ายๆเลมนะครับ skill ที่1ครับเป็นวิ่งเร็วใช้ skill แล้วก็แม่นยำทักษะเนาะนะครับ buff ก็ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ skill ที่2ครับเป็นทะลุ move แล้วก็ damage นะครับผมแล้วไม่มี stun เนาะนะครับเป็นแค่ move กลับไปเฉยศัตรูก็สามารถที่จะวิ่งกลับมาได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับ skill นี้ครับกว้าง400จุดไปเลย400จุดไปเลยครับเรียกได้ว่าแบบค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับเนาะ400 จุดแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่แบบสำคัญก็คือ skill นี้ครับนี่ cooldown แค่5วิทุกคนคือมัน cooldown 5วิอ่ะคือมันดี cooldown 5วิมากผลักกันแบบรัวๆเลยนั่นเองนะครับคือถ้าใครได้แบบเกียร์ถุงมือที่แบบมันเป็น skill เบิ้ลมาอีกเนี่ยนะครับก็อาจจะผลักได้รัวกว่านี้นั่นเองนะครับผมนะไปดูความแม่นยำกันบ้างนะครับว่าเป็นเกียร์พื้นฐานเนี่ยความแม่นยำจะดีแค่ไหนนั่นเองนะครับนะมาลองทดสอบความแม่นยำกันดูครับ ดูที่ตรงนี้กันก่อนเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแบบเกียร์แบบดีๆกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองแบบในคลิปหน้าแล้วกันในคลิปนี้เราแบบเกียร์พื้นฐานก่อนเนาะเกียร์ธรรมดาไป อยู่ทีม3โอเคเซนคูนะครับนะ มาเลยมาดูว่าจะผลัก damage เป็นยังไงบ้างฮะเราใส่ damage ไป1จุดนะครับเป็นของคาถาคริสต์มาสเนาะ วิ่งมาศัตรูวิ่งมา ปื๊ดมาแล้วเซนคูออกจากป้อม buff นี่ชูนะครับแล้วก็ชูอีกทีหนึ่ง damage บักโบสุดจอเห็นไหมเฮ้ยผลักไกลอยู่ขออีกรอบหนึ่งผลักไกลอยู่นะจากหน้าแบบจากข้างหน้าสุดไปหลังสุดเลยนะครับผมนะผลักไกลเหมือนกันนะเนี่ยนะครับหลังจากโดน buff มาแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าแบบหวังผลได้เหมือนกันนะเซนคูเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ขอแบบประชิดประชิดหน่อยสุดจอจริงหรือเปล่า ศัตรูเดินมาถึงปั๊บปล่อย สุดจอจริงไหม ไฟฟ้าสถิต สุดจอจริงครับโอเคสำหรับตัวเซนคูครับ damage ก็ไม่ถึงครึ่งหลอดสำหรับบอสนะครับผมนะ hyper max อันนี้คือ hyper max แล้วเนาะแล้วก็เกียร์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบดีมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ปกติของว่องไวครับคือปกติแล้วว่องไวเนี่ยเขาจะ damage ไม่ได้สูงมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับปกติว่องไวเราใช้แบบทาง skill ความสามารถกันนะครับผมเนาะในเรื่องของ damage เนี่ยเราไม่ได้หวังพึ่งกันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวว่องไวนี่โอเคแต่มันค่อนข้างที่จะผลักลึกมากครับนี่จากข้างหน้าสุดนี่แน่นะครับคือสุดจอเลยไม่มีระยะอื่นนะครับก็คือแบบสุดอันนี้หน้าป้อมเลยไหมบึ๊บนี่นะครับก็คือผลักแบบเต็มที่เลยนะครับแหมหลัง buff มาแล้วเนี่ยดูดีขึ้นมาเยอะเลยเซนคูแม่นะครับอ่ะลองดูอีกอันหนึ่ง อีกด่านหนึ่งครับอันนี้ก็คือทดสอบความแม่นยำเลยว่าแบบจะผลักได้ดีแค่ไหนอันนี้คือแบบแม่นยำล้วนๆเลยเนาะ ความแม่นยำไหนดูความแม่นยำหน่อยซิความแม่นยำ ปึ๊บศัตรูวิ่งมา อยากจะรู้ว่ามันจะผลักได้ดีแค่ไหนนะครับถ้ามาเจอด่านนี้ศัตรูหลบดีขนาดนี้ บัฟแล้วก็ถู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 ฟึบหนึ่งตัวท้วน ทำไมมันแบบนี่แน่เอ้ยได้อยู่2ตัว3ตัว skill แม่นขึ้น กว่าตอนแรกที่มานะผมคิดว่าแม่นขึ้นครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแม่นมากอ่ะไม่ถึงขั้นแม่นจัดเพราะว่ามันยังมีตัวที่หลบได้อยู่นี่อันนี้คือพอปล่อยมาหลายตัวปั๊บมันแบบมันถึงจะแบบโดนนี่หนึ่ง นี่คือไอ้พวกนี้มันยังหลบได้อยู่กิกกี้ยังหลบได้อยู่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ละ อันนี้คือไม่มีเกียร์ทุกคนคือในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องใส่โดนแน่นอนอยู่แล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับถ้าใส่โดนแน่นอนเนี่ยก็จะแม่นขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้รอมาพิสูจน์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับในเวอร์ชันที่เกียร์เต็มกว่านี้นั่นเองนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูใน PVP กันไปดีกว่าว่าจะผลักใครได้ไหมนะครับตอนนี้ PVP เป็นหมุนเวียนธาตุน้ำนะครับระยะแคบๆด้วยระยะแคบๆแบบนี้แน่นอนว่ามันผลักได้แบบสุดจอได้แน่นอนนะครับผมนะมาลองดูกันเลยครับ ทีมนี้เลยไม่ต้องห่วงครับ ID นี้เรามีตัวแบกอยู่เยอะมากมาดูซิว่าจะผลักใครได้บ้างนะครับนะ ปล่อยมาเลยเซนโค แล้วก็มาดูในเรื่องของการหลบ skill ด้วยเซนคูตอนนี้ผมใช้หลบ skill 50% ไม่ถึงด้วยซ้ำ เพราะว่าใส่เกียร์แค่ช่องท้ายช่องเดียว มีใครโดน move บ้างไหม เราจะเห็นใครโดน move บ้างไหม เซนคูยืนอยู่ตรงนั้น ฉีดไป บางคนถามว่าเฮ้ยพี่ skill มันเหมือนกับชินจังเลยไหมก็คือ ก็ใช่ <laughs> ถ้าเหมือนแล้วไหมก็ใช่แหละนะครับคือแบบ มันแทบจะคัดลอกกันมาเลยแหละเนาะนะครับสำหรับ skill โจมตีของเขาเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ อย่างชินจังเนี่ยก็เป็นหน้ากาก action แล้วก็ยิงปิ้วๆเหมือนกันอันนี้ก็ทำไฟฟ้าสถิตแล้วก็ปิ้วๆก็คล้ายๆกันเลยนะ ขอแบบเจอตึงๆได้ไหมอันนี้มันไม่ค่อยตึงเลยอ่ะโอ้โหหลีกแถวนี้นี่คือแบบระดับเริ่มต้นเริ่มตึงขึ้นมา ลองดูซิผลักได้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บเซนคูจัง โอ้โดน stun ไปแล้วหนึ่งดอกเซนคูผม move เอเลนไหม move ใครได้บ้างฉีด โอ้โดน เฮ้ยทำไมโดน stun ง่ายขนาดนี้ เซนคูฉีดหน่อย ฉีดเฮ้ย move ได้นี่เมื่อกี้เอเลนกลับไปอยู่ เซนคูฉีดอีก ปิ้วปิ้วนี่เฮ้ยใช้ได้รู้เรื่องอยู่ แต่ถ้าเป็นในลีกแบบเริ่มต้นแบบนี้แน่นอนครับไอ้พวกเกียร์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ครบกันมากนะครับทำให้ skill เนี่ยมันโดนง่ายกว่าปกตินั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเราไปลองแบบกับ ID ที่โหดกว่านี้ไหมลองมาดูแบบ ID แบบ ID ลองเรา ID อื่นดีกว่าไหมนี่เพราะว่า PVP ตอนนี้ ID นี้มันแบบเพิ่งรีลีกมาไงมันก็เลยจะค่อนข้างไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับลองดูกับ ID อื่นเราอันนี้น่าจะเป็น ID 3 ID 3มีเซโนอยู่นะครับID 3เกียร์ตึงอยู่นะ เดี๋ยวนะมีอีก ID นึงนี่เดี๋ยวนะลอง ID 3และ ID 3เกียร์แน่นกว่า มา ลองดูซิว่าจะผลักของ ID 3ได้บ้างหรือเปล่า ID 3 9ดาวเยอะด้วยนะจ๊ะ นี่เปล่าช้างเราวิ่งมาแล้วโอ้โหโดน stun ไม่ทำไมมันโดนสถานะง่ายจังเลยอะ ผมคิดไปเองหรือว่ามันโดนสถานะง่ายจังเลยเมื่อกี้เหมือนจะโดน โดนใคร stun นะเมื่อกี้ เหมือนโดนกินโทกิ stun ขอเจอทีมโหดๆเลยเนี่ย ไอ้ยืนได้โยชีด โดนใบไปซะแล้วเอามาตาหน่อยนึง ฉีดโอ้โหมันไม่ได้ฉีดเลยอะพอศัตรูเก่งเกินไปนี่คือแบบไม่ค่อยได้ฉีดเลย โอ้โดนเปลี่ยนร่าง โอ้ตุยหมดเลย เซนโคเกียร์ฟรีนี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะจ๊ะเดี๋ยวดูในลีกของตัวเองดีกว่าอันนี้น่าจะเก่งเกินไปนะจ๊ะไปดูในลีกตัวเองดีกว่านะ เฮ้ย นี่สิของจริง นี่เลย นี่เลยโอ้โหของจริงของจริงเขามีเอเรนกับตัวลูเดียสเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะผลักโดน2ตัวนี้ไหมต้องมารอติดตามชมกันดูฮะลองใช้ตัวการเดียนไปด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะปล่อยออกมา เซนโควิ่งไป ผลักผลักผลัก โอ้เซนคู buff ดีเกิน เซนคูมันติด buff อย่างเดียวอะ <laughs> เซนคูมันมัวแต่ติด buff มันก็เลยแบบไม่ได้ออก skill เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหมชัดเลย move ทันทีเลยเมื่อกี้ทั้งแผงเลยเป็นไง move อีก move อีก โดนกินตัวกี่ stun ดูดิสภาพ เอาละ move อีกนี่แน่เฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นชัดครับก็คือมัน move แบบบรึบทั้งหมดเลยเมื่อกี้เราเห็นอยู่ เป็นจังหวะนรกมากเมื่อกี้ นี่เซนคูครับยืน เอ๊ะแต่ว่าเหมือนหลบ skill พื้นฐานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตัวนี้ เอาล่ะ โดนพัดกลับมาแล้วก็พัดกลับเซนคูมี buff วิ่งเร็วด้วย move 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 เร็ว เอเลนมาแล้ว move ปึ๊บ นี่ได้ ใช้ถือว่าใช้ดีเลย ตีป้อม ป้อมแตก แตกไม่แตก แตกแล้ว โอเค ขอทีมที่โหดกว่านี้ได้ไหมเราต้องแบบรีหาทีมที่โหดกว่านี้จะได้รู้ แต่เกียร์ฟรีไม่ได้แย่ฮะสำหรับลีกเริ่มต้นแบบนี้คือเกียร์ฟรีไม่ได้แย่ครับ หุย สุดโหด เกียร์ไม่ค่อยเกียร์แบบไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่โหดอยู่เหมือนกัน เอาละอันนี้คือของจริงแล้วครับ ทีมคือแบบดีเวอร์ ปึ๊บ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 ปล่อยไป แต่รู้สึกว่าเซนคูจะโดนสถานะง่ายเหมือนกันนะ เหมือนแบบโดนส skill ง่ายเหมือนกันแฮะ ปึ๊บ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมัน move โดนใครสักคนหนึ่ง ฉีดหน่อย ฉีดปลวก ล้างอัดฉีดหน่อย ฉีด โอ้ย เราไม่ได้เอาตัวการบินมาด้วยใช่ไหมเนี่ย เซนคูฉีดหน่อย ฉีด ฉีด เฮ้ย ไม่ตายด้วยนะ แต่เหมือนจะโดน skill ง่าย อ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าเป็นในเวอร์ชั่นที่แบบเกียร์ดีกว่านี้นะครับ แบบหลบร้อยต้านร้อย มีโดนแน่นอน มีอัปเกรดธาตุเนี่ยนะครับ จะดีกว่านี้ไหมสำหรับตัวเซนคูนะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันก่อน นี่ โอ้ย แต่ว่าตัวบินเขาหลอยป้อมผมแล้วอะ <laughs> ป้อมผมกำลังจะแตก โอเค แตกก่อน เดี๋ยวซื้อขนนกเล่นอีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่า ลีกมันยังต่ำเกินไปอ่ะ ลีกมันยังต่ำเกินไปอ่ะทุกคน ขอซื้อขนนกหน่อย สัก10ไปเลย อ่ะ 10ไปเลย ไปลองทดสอบ อ่ะ กดผิดกดกลับไปเลย ทดสอบกันยาวๆสักเล็กน้อย แต่พอแบบ PVP มันแบบมันสั้นแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเนาะ อ่ะ เกียร์เขาน่าจะสุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเขาก็สุดเหมือนกันด้วย ไป ตัวเขา9 damage เยอะมาก มาดูว่าเซนคูจะสามารถ move ใครได้หรือเปล่า เซนคูวิ่งมา กระเด็นถอยหลัง โอ้โห โดนช้าง เซนคูฉีดหน่อย ฉีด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  ปิ้ว เฮ้ย โดนฉีด เฮ้ย ได้ ฉีดหน่อย ฉีดหน่อย ขอจังหวะแบบ พัดกลับมาหน้าบ้านเราแล้วเราฉีดกลับไปได้ไหม อยากเห็นจังหวะแบบนั้นอะ จังหวะแบบนี้แหละชอบ วิ่งมา ฉีดเอาโดนขีปนาวุธก่อนจบแล้วแบบนี้โอ้ยทีมเราเก่งกว่าฮะฉีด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  ฉีดเฮ้ยถ้าอยู่กันแบบอยู่กันเยอะๆเนี่ยนะครับถ้าลุมฉีดเนี่ยก็คือแบบยังไงก็กลับครับเฮ้ยมันถือว่าไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยการ buff ความแม่นยำ skill ของตัวเซนคูขึ้นมาเพิ่มเนี่ยเอ้ยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะครับจากวันแรกที่มันอัปเดตมาเนี่ยตอนที่ยังไม่โดน nerf เนี่ยยังไม่โดน buff นี่คือแบบโอ้โหฉีดก็ไม่ค่อยจะโดนนะครับ move ไปแบบตัว2ตัวเองอันนี้คือแบบมันเริ่มแบบโดนมากกว่าเดิมแล้วก็ผลักได้แม่นกว่าเดิมเฮ้ยถือว่าปรับมาดีครับรอบนี้ นี่นะไม่สนใจ เราอมตะ โชว์ไปเลย ฉีดฉีด ฉีดฉีดนี่นะครับผมนะอ่ะโอเคไปกันต่อ เฮ้ยถือว่ามันผลักแม่นอยู่นะอันนี้ขนาดไม่มีโดนนอนนะเนี่ยพวก ศักยภาพก็ยังไม่ได้ใส่ครับแม่นยำ skill ของค่าเกียร์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ใส่ด้วยนะจ๊ะโอ้ตัวบินเยอะจังเลยขอแบบข้ามตัวบินหน่อยเราไม่ได้ใช้ตัวบินเฮ้ย อุ้ย เอาละโดนแน่นอนก็มี กี่ชิ้นมีกี่ชิ้นโดนแน่นอน1โอ้ย2 3อ่ะโดนแน่นอนประมาณ3ชิ้นเลย มา ลองดูซิทีมนี้โหดด้วย เกียร์เขาดีครับ เซนโควิ่งมา ยังไม่ทันได้วิ่งเลย โดน stun ก่อนยังไม่ทันได้วิ่งไปไหนเลย เซนโค อัพ โอ้โหตายหมดเลย พัดกลับไปก่อนโอ้โหพอเจอตึงปั๊บเซนคูก็เอาไม่ไหว แล้วทำไมบอทมันไม่พัดกลับมา <laughs> บอทแปลกๆอีกแล้ว เซนคูเราตายไปแล้วยังเหลืออยู่ไหมโอเคยังยืนอยู่นี้ โอ้โหโดนใบเซนคูโดนใบตอนพัดกลับมาแบบนี้แหละจังหวะแบบนี้ ผลักกลับไปหน่อยเซนคูผลักกลับไป ปึ๊บ ผลักกลับไปหน่อย ไม่เห็นมีใครโดน move เลยอ๋อนี่อนุบิส3ตัวนี่เมื่อกี้เห็นไหมอนุบิสทั้ง3ตัวโดน move กลับไปหมดเลย move กลับไปอีกนี่โดนหมดเลยนี่อนุบิสกลับมาอยู่หน้าบ้าน move อีก move อีกเราฆ่าไม่ตายแล้ว move กลับไปก่อน เฮ้ย ดี ไม่น่าเกลียดเลยเซนคู พอแบบคนบ่นมาเยอะๆแล้วปรับมาแบบนี้ให้ผมว่าโอเคเลยนะควรเปิดหาแล้วฮะแบบนี้ move คือมันสำคัญเหมือนกัน skill เนี้ยเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยนะครับเนาะดันไปข้างหน้าได้ดีกว่าเดิมจากปกติที่แบบเราอาจจะต้องแบบค่อยๆดันค่อยๆฆ่าศัตรูให้ตายก่อนแล้วก็ถึงจะดันไปได้แต่การ skill ที่มี skill ผลัก skill move แบบนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ดีกว่าเดิมนะครับเนาะแล้วก็ดันระยะได้ดีขึ้น พวกเกมป้องกันเวลาดันอยู่หน้าป้อมพวกนี้นะครับมันถึงจะ ช่วยได้ดีนะครับเนาะสำหรับตัวที่แบบมี skill แบบนี้ อีกสักหนึ่งตาแล้วกันขอไปโหดๆหน่อย หุย โดนแน่นอน อันนี้คือโหดเลยนะบอกเลยอันนี้คือโหดมาก นี่เพราะว่าเกียร์โดนแน่นอนเขาแบบตึงเหมือนกันแต่ว่าช่องกลางเขาไม่ค่อยแน่นครับไม่เป็นไรฮะเซนคูเรามาก่อนเลย เซนคู เฮ้ยอย่าเพิ่งตายเซนคู เดี๋ยว เซนคูใจเย็น เซนคูอย่าเพิ่งตายเซนคู เซนคู ฉีดหน่อย ปิ้วเฮ้ยกลับไปนี่เป็นไงอควาเมื่อกี้ เฮ้ยใช้ได้สุดยอดอควาโดน move เมื่อกี้ครับ เฮ้ยใช้ดีอยู่พอเล่นกันเป็นทีมแล้วเอ้ยมันเล่นได้ดีอะนะครับนะ เหมือนจะเก่งกว่าฟิตอีกนะผมว่าเนี่ย ตอนแรกที่ผมแบบ ทำเอาไว้ก็คือที่ผมเคยพูดไว้ก็คือแบบเฮ้ยเหมือนมันแบบมันอยู่ในระดับเดียวกันกับฟิตเลยนะอะไรเงี้ยเป็นพี่น้องกับฟิตเลยรู้สึกว่าจะเก่งกว่าฟิตอีกผมคิดว่าตอนนี้นี่แล้วการที่ความสามารถมันติดกับ สายพลังด้วยนะครับเนาะไอ้สายไหวพริบด้วยที่เป็นใบนะครับโอ้โหอันนี้9ดาว max เลยเหรอ ลองหน่อยสิขอลองชิมโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้9ดาว max ตัวบินขนาดนั้น สล็อตโดนแน่นอนเอเรน ไทจิอ่ะโอเค มาดูซิว่าจะ move เอเลนได้ไหมฮะเอเลนปึ๊บไปเอเรนว่ายังไง โหโดนคังงูระทีเดียวตายเลย เก่งไปไหนเนี่ยนี่โดนคังงูระทีเดียวคือตายไปเลยอ่ะธาตุไฟอะนะ ว่องไวด้วย อ่ะ move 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 ช่วยกัน move หน่อย โอ้โหโดน stun ยับเลย move ไทจิไม่อยู่ข้างหลังหน่อย move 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 ไทจิ move เอเลน ปิ้วปิ้วปิ้ว มันได้ฉีดบ้างไหมเนี่ยมันฉีดอยู่นะโอ้ยแต่รอบนี้ฉีดไม่ค่อยโดนว่ะ ศัตรูค่อนข้างแข็งแกร่งนะรอบนี้ นี่แน่ อ่ะไทจิวิ่งมาแล้ว ไทจิวิ่งมาโดนฉีด ฉีดหน่อย ฉีด ฉีดไม่เห็นโดนเลย นี่แน่โอ้โห โดนทั้งแถบเมื่อกี้ เฮ้ยในระดับแบบผู้เล่นทั่วๆไปอ่ะผู้เล่นแบบผู้เล่นใหม่ผู้เล่นทั่วๆไปหรือลีกล่างๆอ่ะลีกทั่วๆไปเนี่ยเล่นได้ดีเลยนะ นี่ขนาดเราใส่เกียร์แบบไม่ได้เก่งมากเกียร์ไม่ได้ครบด้วยซ้ำนะครับยังเล่นได้ดีขนาดนี้ผ่านเลยนะครับถือว่าแบบ จากตอนแรกที่แบบรู้สึกแบบจะกากหรือรู้สึกเฉยๆกับตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีไฟขึ้นมา มันดูรู้สึกแบบมันดูเก่งขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมเนาะเพราะว่า skill มันแม่นขึ้นเยอะอ่ะให้อยู่ในระดับที่ เก่งแล้วกันในคลิปนี้นะครับเรายังไม่ได้แบกยังไม่ได้โกงครับแต่อยู่ในระดับที่เก่งเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าใส่เกียร์ครบกว่านี้นะครับผมนะตัวนี้จะเก่งขึ้นแค่ไหนนะครับใส่แบบอัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุอะไรพวกนี้นะครับจะเก่งขึ้นแค่ไหนนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาโดเรนอนมาใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ move แม่นกว่านี้ไหมนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยจ้าจะไม่คลิปหน้าสักคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย